ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ขนมไทยนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้เยอะเยอะดูสิคะ เขียวขจี น่าเอาเสื่อมาปูนอนมากๆเลยค่ะ
อันนี้พัน
ผักนอกผักนอก เยอะมากเลยไปกินกับลาบ
เมียงพังนี่กันเนี่ย
ได้กินกัน
เก่งก็ไม่
อันนี้คือใบบัวไหมคะเนี่ย
อมกันอะ ฮะบัวค่ะมันเป็นใบบัวชนิดหนึ่ง
เรียกว่าบัว อ๋อใบบัว เหมือนมากๆเลยจ้ะ นี้ ท่านผู้หญิง คุณผู้หญิงกำลังทำพานพุ่มอยู่นะคะ แล้วก็มี คุณผู้หญิงสวยงามมาก ช่างเป็นบุญตาของยายไหมเหลือเกินนะคะ วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะคะ อาหารการกินของ ผู้คนสมัยก่อนนะคะ มีข้าวสวยด้วย อาหารของชาวสมัยก่อนก็จะ มีน้ำพริก มีผักลวก มีแกง มีผัก มีคั่ว มีผัก นี่ก็คืออุทยานของรัชกาลที่สองนะคะ เงียบสงบมากๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระยาราชนิกูล นี่คือประวัติของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่สองท่านทรงชอบดนตรีมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือระนาด นี่ด้วยค่ะ ยังไงก็เรียกไม่ถูกนะคะ อ่าแม่ใส่ดนตรีเข้าไปละ เชิญเลยค่ะ เดินเลยเดินเลยอ๋ออันนี้ก็สวยนะ ไม่รู้อันนี้บอนด่างเราก็ไม่รู้ยังไงว่ามัน
นี่บันได
เอ่อพันไหนมีราคาพันไหนแบบ ไม่มีราคานะแต่มันก็สวยมาก
โอ้ยสีแดงแพงมากเลย
อ๋อ ยิ่งมีสียิ่งยิ่งแพงเหรอคะ
ค่ะค่ะ
เอาไปร้อยพวงมาลัยคงจะสวยนะ ดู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  เต็มเลยค่ะ เต็มดินเลย หอมมากๆ เดินผ่านนี่ต้องสะดุดเก็บดอกกระลองซ้องขี่แล้วค่ะ เก็บไปดม
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
อ่าหอมมากเลย อืม หอมทะลุแมส ต้นอะไรเนี่ย ไม่มีชื่อ โอ้ เป็นพวงยาวๆลงมา เหมือนต้นหมากอะค่ะ แต่ว่าลูกคล้ายๆชมพู่ ไม่กล้าจับ ลูกโตกว่าหัวยายไหมอีกนะจ๊ะ สองกิโลมั้งเนี่ย ลูกใหญ่ รูปปั้นคน หุ่นเหมือนคนมากๆเลยค่ะ เห็นไหม เหมือนมาก ตอนแรกตกใจค่ะ ตอนยายไหมเห็นทีแรกนะ นึกว่าใครมาตีกันแถวนี้ โอ้ อ๋อ ตรงนี้เป็นรูปปั้นต่อยมวยนะคะ หลายคู่มาก ทางด้านนี้ก็เป็นการฟันดาบ เตะต่อยฟันดาบ จะได้ต้นโพที่สูงขนาดนี้คือ หลายหลายร้อยปีแล้วเนี่ย
โบสถ์ปรกโพธิ์ ตัวโบสถ์ภายนอกถูกปกคลุมด้วยรากไม้สี่ชนิดคือ ต้นโพธิ์ ต้นไทร ต้นไกร และต้นกร่าง ส่วนภายในประดิษฐานหลวงพ่อนิลมณี และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม
นะคะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะ เกิดขึ้นมาได้ สวัสดีค่ะ เย็นนี้เรามาพักที่รีสอร์ทบ้านรักนะคะ มาดูห้องพักค่ะ ห้องพักก็สวยอยู่นะคะ โอเคเลย เห็นไหมคะ เตียง เตียงตึงก็นุ่ม อืม นุ่มดีมากเลยค่ะ นี่ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะคะ เป็นแบบของชาวบ้านนะคะ มาให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนนะคะ เป็นแบบบ้านๆ ธรรมชาติธรรมชาติ มีตู้เย็นนะคะ และที่สำคัญนี่ค่ะ ถ้ามาเป็นครอบครัว เราสามารถที่จะนี่ ประตูทะลุเข้าหากันได้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างยายไหมมาเป็นหมู่คณะ <laughs> มากันห้าคนใช่ไหม นี่ก็มีน้องๆก็พักอยู่ตรงนี้ แล้วส่วนด้านนอกก็ธรรมชาติมากๆค่ะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลาจะ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปตลาดน้ำอัมพวานะคะ ชอบแบบนี้แหละค่ะ คือมันธรรมชาติมากๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็น
ขนมย้อนขนมย้อนวัย
ของฝากขนมย้อนยุค
ไม่ได้หยิบอันนั้นออก
ชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ มีตะกร้าไปใส่ของด้วยค่ะ ตะกร้าเล็กเกินไปหรือเปล่า
ร้านปิดแล้ว
งอบค่ะงอบงอบงอบ งอบช่วงนี้มันมีตลาดนัด อ่า เพลงนี่เข้ากันกับการมาเดินตลาดครั้งนี้มากๆเลยจ้า โอ้มีน้ำเต้าปูปลาด้วยค่ะ จำได้จำได้ตอนเด็กๆเคยเล่นบ่อย <laughs> กับแก้ลายตับไทย มีหอดหนังสติ๊ก ฝาก อ่าเราเดินเข้ามาตลาดแล้วนะคะ ตลาดอัมพวาค่ะ อันนี้ด้วย เหมือนลูกอะไรนะแบล็คเบอร์รี่เอ้ยไม่ใช่เออลูกมอน
มัมเบอรี่
มอนเบอรี่เออใช่มอนเบอรี่ที่ฝรั่งเศส มอนเบอรี่ขอไปชิมหน่อยค่ะ
เบอรี่ยี่สิบบาท
เอากล่องนึงค่ะ
ย่างให้สดๆเลยอันนี้ลูกค้าสั่ง
โอ้
เมี่ยงปลาก็ชุดละร้อยแปดสิบเก้าบาทพี่
มันถูกมากเลยนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยห้าเท่าไหร่นะสองแพ็คสามร้อย
ค่ะแพ็คละร้อยหกสิบ
โอ้ได้ตั้งหนึ่งสองสามตั้งหกตัวนะคะ หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหกแพ็คค่ะ
เอาหกแพ็ค
เอาหกแพ็ค
แพ็ครวมใช่ไหมคะ
เอ่อโอ้ย
รวมหรือแยกดีคะ
แยกเป็นหนึ่งสองสามชุดค่ะ
ได้ค่ะ
ปลาสลิดแพ็คละหนึ่งร้อยบาทได้ตั้งหกตัว
มีแล้วรอหน้าร้านฟินตรงนี้แหละ
แต่มันต่างกันยังไง <laughs> หนึ่งสองสามเจ็ดนี่หกนี่เท่าไหร่ละ
ตัวเล็กใหญ่ไม่เท่ากันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ได้ได้เจ็ดตัว
อืม ไปเลยค่ะ เอฟ ซี เลยเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่งตัวสวยอันนี้ เอฟ ซี ของยายไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ น้องๆ
น่าจะพาน้องมาจากที่
ยังค่ะเดี๋ยวให้โควิดซาก่อนเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะแต่งของลุงเบ้นนะคะ น่าทานมากๆข้าวแกงน้ำลายหกน้ำลายเท เอ้ยเพราะมันลูกใหญ่ไงคะเอาไปแพ็คหนึ่งเดี๋ยวไปชิมด้วยกัน ค่ะเอานี่ค่ะเอาเอาแพ็คนี้ค่ะ จับได้ไหมไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะเอาแพ็คนี้นะมันลูกใหญ่เดี๋ยวคุณแม่ปิดเลยค่ะ เมี่ยงคำโบราณโอ้โห ตะลิงปิงตะลิงปิง ค่ะ โอ้อันนี้ทอด
จบไม่กิ้งแล้ว
ถามก่อนได้ครับพี่เชิญเลยครับเชิญเลย
นี่ทอดมันกุ้งนะคะ
เชิญถามก่อนได้ครับพี่
ค่ะค่ะค่ะ อ๋อนี่คืออะไรคะ ร้านนี่แบบ น่านั่งมากเลยค่ะ ดูสิคะ ใส่กระโปงมะพร้าวพร้อม เครื่องปรุงใส่โปมะพร้าวนะคะ โอ้ย้อนยุคย้อนยุค
ข้างในมีโต๊ะใหญ่จ้าเชิญได้เลยจ้า
เรานั่งได้ไหม
ยายนั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ
โอเค
นั่ง
ใส่กะลามะพร้าว พริกเผา น้ำส้ม นี่ ใส่กะลามะพร้าวมาเลยค่ะ นี่มาแล้วค่ะ เรามาชิมเตี๋ยวตกกะลากันค่ะ จะใส่เป็น น้ำพริกเผานะคะ เลยสามช้อน น้ำตาลนิดนึง ลองท้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปหาอะไรกินต่อ วันนี้กินทั้งวันเลยจ้ะ
สั่งไม่เจอ
พี่ใช่พี่ใหม่ไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามเพจพี่อยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ร้านเส้นน้ำกินแล้วมันย่อยง่ายจ้ะจะได้แบบ มีพื้นที่ว่างของท้องไปกินอันอื่นได้อีกใช่ไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาต่อร้านส้มตำค่ะ มีหอยแครง มีนี่ค่ะ อยากกินนี่ ตำปูปลาร้ากุ้งสด แซ่บๆนะคะ
อ๋อได้
ใช่ยายใหม่ในฝรั่งเศสไหมครับ
ได้
ดูทุกคลิปเลย
แม่ชอบ
ค่ะค่ะ
แม่ชอบมาก
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เลย
เดี๋ยวขออนุญาตใส่หน้ากากก่อนนะคะ
ขอให้ คือแม่ชอบแบบแม่ดูทุกคลิป
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
อันนี้ดีกว่า
ขออนุญาตนะคะ
อืม
ปลาเผานะคะ ปลาเผามา คู่กันกับขนมจีน อ่ะเนาะ อ๋อ อร่อย ใช่ค่ะ อาหารทะเลสดๆเลยจ้าที่นี่ เรามากินถึงที่เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะปวดท้อง ขอบคุณมากค่ะ น้ำกดได้ หนวดมันชอบหนวด
โทษนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะค่ะได้ค่ะ
พอดีได้เห็นได้อาหารครบแล้วฮะ หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้
หนึ่ง ขอบคุณครับ
ค่ะ นัวปลาแดกค่ะ ตลาดอัมพวานะคะ เชิญแวะมาชิมมาทานได้ค่ะ อร่อยทานใช่ไหมคะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบตระกูลบลูเบอร์รี่ทั้งหลายอะไรเงี้ยค่ะ
บลูเบอรี่อ๋อค่ะ อ๋อ น้ำผึ้งมะนาว อ๋อ
ที่ที่ทำ ที่ลาวทำงานที่ลาวจำได้เขาจำได้ <laughs> ที่ลาว
อร่อยกลมกล่อมค่ะ ชื่นใจ สดชื่นแล้วก็ มีความหอมด้วย หอมนิดๆของดอกอัญชัน
ใช่ไหม ใช่ใช่
เรือผ่านนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว ถึงจะยังไงก็ช่างเดี๋ยว เราก็ต้องระวังตัวนะคะ แต่ที่สำคัญเราก็ ก็ต้องออกมาหาอาหารมาเที่ยวนะคะ มาเมืองไทย ไม่งั้นมันเสียเที่ยวค่ะพี่น้องคะ ขนมปั้นสิบอ๋อ ขนมปั้นสิบค่ะ สวัสดีค่ะ ปลาทูหอมปลาทูอันนี้ปลาทูมันปลาทูหอม แพ็คเท่าไหร่คะเนี่ย
นั่นสี่แพ็คร้อยลูก มาจากไหนคะเนี่ย
ในสวน อ๋อ ข้าวหลาม โอ้ยมะม่วงดอง น้องเป้มะม่วงดอง มาค่ะมามาเอาไปกินตอนเย็นเหรอ นี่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 เออไม่ใช่มะม่วงดองพูดผิดมะขามดอง
มะม่วงก็มีค่ะ
อ๋ออ๋อ อยากกินตอน อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะ เอาอย่างละถุงค่ะ
ใหญ่ไหม
อ๋อเอาไม่อันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะ
อ๋อ เอาถุงใหญ่ดีกว่า โอ้ขนมขนมขนม อะไรปิ้งปิ้งอะไรปิ้งปิ้ง แซลมอนย่างนะคะ เนื้อปลาแซลมอนย่าง ขาวใหญ่อัมพวาแปดสิบค่ะ ใหญ่มากๆ เอาอีกไหมคะส้มโอ <laughs> ไม่ไหวแล้วน้ำหนัก สวัสดีค่ะ
โอ้ดูยูทูบ
เป็นไงบ้างคะ ขายอะไรบ้างคะเนี่ย หอมหอม
ขายเยอะค่ะขายเยอะขายเยอะทำเอ้ง
โอ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
มากี่วันคะเนี่ย
มาเดือนหนึ่งค่ะ
เหรอ
มาเดือนหนึ่ง
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ เพื่อนบอกให้ถ่ายรูปให้ดู
หม้อเหรอ ขนมหม้อ
อันนี้เป็นหม้อ
ขนมหม้อ ขนมเปียกหม้อไม่ใช่ขนมหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ เจอแฟนคลับที่ตลาดอัมพวานะคะ น่ารักมาก วันนี้ไปตั้งหลายที่
เหรอ
ค่ะ แล้วก็มาจบที่นี่ที่ตลาดสนุกค่ะ
สนุกไหม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
หน่อยเราไม่เป็นของตัวเองดูทุกวันเลย
โอ้ได้ ได้ได้ค่ะ ได้
คืนยังดูอยู่เลย
เออเมื่อคืนเมื่อคืน
ดูอยู่เลยมันจะโควิดเนี่ย ตัวเองเขาดูเขาถ่ายรูปให้เก่งมากเก่งมากขายของเก่งกับเราอีก
หน้าก็มันๆนะคะ
แต่ไม่บอกกล่าวทุกอย่างงามอย่าง จับตา มาอัมพวา หากหานารีสมดังที่หวังมา แม่บ้านแม่เรือนเพื่อนครองวิวาอัมพวาสมบูรณ์
มือตบมือ
จะมีชายใด เรานา จะซักน้ำตาแม่ไม้ อกเอ๋ยแม่ไม้ตั้งแต่ห่างไกลสามี ไม่ทันถึงปี จะคิดจะมีแฟนใหม่กลัวคนนินทาเราวิ่งจะหา ใจง่ายขอให้นานหน่อยจะคอยดูใจนางรักแม่ไม้จง รอ
อัมพวายังน่าไป ถ้าเกิดใครอยากหลงยุคต้องไปอัมพวา แล้วคุณจะรู้ว่าสมุทรสงครามมีความงามกว่าที่คิด ท่ามกลางผู้คนที่น่ารัก รอยยิ้มที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากาก ผ่านทางแววตาที่ดูสดใส ถึงแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ แต่ก็ดูทุกคนสดใส เพราะนี่คือตลาดอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม
ไหมไทยอร่อย